สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ สถานการณ์รักนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาดูซิว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นในครึ่งหลังมีนาพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะพิจิก การอ่านพลังงานเป็นการอ่านและแปลความหมายหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไพ่ใบแรกตัวตนของคุณนะคะ คนของคุณ ความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ ครึ่งหลังของเดือนมีนาคมนะคะ พลังงานของคุณนะ Six of Wands นะคะ จริงๆ พลังงานของคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คือคุณรอคอยอะนะคะ ให้ความสัมพันธ์นะนะคะ ขยับ หรือให้เขาทำงานในความสัมพันธ์ เช่น ให้คนคนนี้โฟกัสมาที่คุณหรือเลือกคุณนะคะ คุณอยากได้รับความมั่นใจนะคะ ของความสัมพันธ์ว่าในท้ายที่สุดแล้วการรอคอยในความสัมพันธ์นี้ที่มันยังไม่ขยับ มันยังไม่ได้สถานะ มันยังไม่ได้ action ซึ่งคุณน่าจะรอนานแล้วนะคะ คนคนนั้นน่ะนะคะ จะให้ความสัมพันธ์นะคะ คุณคาดหวังว่าความในท้ายที่สุดเนี่ยนะคะ คนที่คุณไปคบไปรู้จักเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์ และคุณก็รอที่จะเจอหรือรอคอยที่เขาอะจะเลือกคุณเป็นตัวจริงนะคะ แน่นอนล่ะนะ เวลาที่เรายังไม่ได้เป็นแฟนกับเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ หรือมีคนอื่นเข้าหาเขาเยอะแยะมากมาย คุณก็คิดว่าเมื่อไหร่นะคะ ที่เขาอะจะเลือกนะในความสัมพันธ์นะ ให้ความสำคัญกับตัวคุณว่าเออโฟกัสมาที่ตัวคุณสิเนี่ยนะคะ คุณ คุณดูดีโดดเด่นเนี่ย ฉันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยทำไมไม่เลือกฉันอะไรสิ่งเนี้ยนะ คุณอยากได้ความมั่นใจนะคะ แบบให้รู้สึกปลอดภัยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยกระดับนะ ไปในอนาคตนะ ในลำดับถัดไปนะ ไดนามิกของความสัมพันธ์นะ ซึ่งคุณน่ะน่าจะรอคอยกับสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้นะ อยู่มานานแล้วนะคะ คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์นะคะ ในการที่เราจะเริ่มทำความรู้จักกับใครบางคนหรือคุยกับคนนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะเหมือนว่านะ เอ่อ ตัวคุณเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ย เวลาเราคุยกับคนนี้นะคะ มันอาจจะเป็นในลักษณะที่คุยนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้คุยมากนะคะ แล้วก็คนเนี้ยเขาก็อาจจะยุ่งเรื่องงานของเขา หรือตัวคุณจะต้องไปโฟกัสงานนะ ในเรื่องงานคุณอาจจะประสบความสำเร็จได้นะคะ พิจิกนะ ครึ่งหลังมีนาเนี่ย แต่เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคุณคิดว่าคุณคิดหรือคาดหวังว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคนคนนี้จะเลือกคุณนะคะแล้วก็จะซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์สิ่งที่คุณคิดนะคะเพราะคุณรู้แหละว่าคนของคุณมีเสน่ห์นะคะแต่ นะคะพลังงานของความรู้สึกนะเอ่อไม่ได้เป็นไปอย่างใจหรือรู้สึกว่าน้อยใจนะรู้สึกเหงาหรือน้อยเนื้อต่ำใจหรือถามหาคุณค่าตัวเอง นะถามหาคุณค่าตัวเองว่า ตอนที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ยคุณมั่นใจนะคะว่าคุณหน้าตาดีสวยหล่อเป็นคนเก่งนะคะเรามีความมั่นใจเรามีความภาคภูมิใจนะคะ แต่เวลาที่คุณมาคบกับคนคนนี้นะคะความรู้สึกเนี้ยมันก่อเกิดนะคะว่าเอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนไม่ได้ไม่ได้ดีพอหรือเขายังไม่ได้เลือกฉันยังไม่ได้ยกระดับความสัมพันธ์นะคะที่มันยก step ขึ้นน่ะนะคะว่าเออฉันดีที่สุดเนี่ยเธอเธอเลือกฉันสินะ คุณอยากจะแบบว่าสมหวังในความสัมพันธ์หรือว่าชนะ กับทุกคนที่ เอ่ออยู่เป็นตัวเลือกทางเลือกหรือเข้ามาเสนอ option ให้คนของคุณอะไรสิ่งนี้นะคะคุณคาดหวังสิ่งนั้นตัวตนของคุณเนี่ยตอนนี้นะคะตอนนี้คือคุณอยากภาคภูมิใจอ่ะนะความภาคภูมิใจคุณลดลงนะมาเห็นสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆพิจิกไหนคุณลองตอบซิว่าใช่ไหม นะคะหมอรู้สึกเห็นสิ่งนั้นว่า ความมั่นใจในตอนแรกที่คุณโสดนะคะคุณมีเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอเชื่อเช่นนั้นนะคะพิจิกเนาะ แต่เวลาที่คุณคุยนะคะคุยนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วคนนั้นก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นหรือเขามีอย่างอื่นที่จะต้องทำมันเกิดการรอคอยนะคะขยายไพ่นะคะคนของคุณนะคะเป็นพลังงานแฮงแมน นะคะไม่ว่าคุณจะต้องการความสัมพันธ์อย่างไรก็แล้วแต่นะในมุมมองคนของคุณกับตัวคุณเนี่ยนะคะยังไม่ได้ยังไม่ได้เสมอกันกับความต้องการนะคะ บางครั้งเราอาจจะ ให้เขาชัดเจนจริงจังหรือขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะไป step สองไป step สามไป step สี่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้นะคะชะลอความสัมพันธ์หรือยื้อความสัมพันธ์อยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ที่เดิมอยู่เหมือนเดิมเช่นคุยกับคุณแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาคุยแป๊บหนึ่งนะคะไม่ว่าไม่ว่าคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณรู้จักเนี่ยนะคะจะนานหรือนานแค่ไหนกี่ปีก็แล้วแต่แต่มันยังเป็นเหมือนว่านะคุณยังไว้วางใจหรือยังไม่รู้จักคนนี้ดีพอนะคะเหมือนเหมือนคนที่ยังไม่สามารถลงลึกในรายละเอียดของความสัมพันธ์ที่ นะมันจะขยับ นะหมอเห็นสิ่งนั้นว่าสถานการณ์คนของคุณนะคะมุมมองของความรัก นะคะของความสัมพันธ์เนี่ย แตกต่างกันถ้าคุณกำลังโฟกัสว่าอยากจะยกระดับความสัมพันธ์หรือในท้ายที่สุดถ้าคบกันนานไปแล้วคนนี้นะคะที่เราลงทุนเวลาไปเนี่ยจะเลือกเราถ้าเราคาดหวังสิ่งนั้นนะคะ ครึ่งหลังเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะ ยังเป็นสถานการณ์มุมมองของเขาเนี่ยหรือความต้องการของเขาเนี่ยนะคะยังคงยึดมั่นกับสิ่งที่เขานะคะตอนแรกที่เขาเป็นนะคะไม่ว่าคุณจะคุยหรือรู้จักนานแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะคือเขายึดมั่นสิ่งที่เขาคิดนะคะซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณต้อง มันเหมือนการติดติดอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ หมอไม่ได้หมอไม่ได้อยากจะหมายถึงว่านะคะพิจิกบางคนนะนะคะ คนของคุณที่ไปเจอเนี่ยผู้ชายคนนี้นะคะแฮงแมนเนี่ยนะคะเป็นการที่แบบความสัมพันธ์เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดเลยไม่ว่านานแค่ไหนหรือจะนานหรือไม่นานก็แล้วแต่นะเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปที่อยากจะขยับความสัมพันธ์หรืออยากจะแต่งงานกับคุณนะเพราะแนวโน้มความสัมพันธ์คุณได้ห้าถ้วย นะคะหมอไม่รู้ว่าเขาติดเนี่ยหมายถึงว่าเขาติดคนของเขาอยู่นะหรือเขาติดอะไรนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหลุดหลุดหลุดเพื่อขยับความสัมพันธ์แหละเอาง่ายๆนะคะสมมุติว่าเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนี้ที่ไม่สามารถมาเป็นแฟนคุณได้ก็คือติดตำแหน่งหน้าที่การงานเขาอาจจะโสดก็ได้คุณอาจจะโสดก็ได้นะแต่ถ้าทั่วไปนะเบสิกทั่วไปหมอเชื่อว่านะอาจจะติดอะไรบางอย่างที่อาจจะมีคน นะมีคนของเขาอยู่หรือคนนี้ในมุมมองเขาก็คือเขาคุยเขาอยากมีคุณเขาคุยทุกคนเหมือนกันแต่เขายังไม่อยากมีแฟนเขาอยากมีคนคุยอยากมีคนที่รู้สึกดีมีคนที่ปรึกษาหรือทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจว่าพิจิกสนใจเขาอะไรสิ่งนี้นะคะนึกออกไหม คือ ถ้ามีใครหลายคนที่ต้องการเขานะคะนึกออกไหมที่คุยกับเขาที่สนใจเขาอะจะทำให้ผู้ชายคนนั้น ภาคภูมิใจนะคะเขาขาดความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะอะไรสิ่งนี้นะมองเห็นสถานการณ์นั้น บางคนก็คือคนนี้เป็นคนของคนอื่นไม่สามารถขยับความสัมพันธ์ได้บางครั้งเราไม่รู้นะคะบางครั้งเราไม่รู้ว่าเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นคุณต้องดูแล้วกันว่าคุณอะรู้ตื้นลึกหนาบาง background คนที่คุยกับคุณเนี่ยได้นะคะได้ลึกแค่ไหนนะคะอันนี้เรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะคุณต้องพิจารณาสถานการณ์ที่คุณดิวกับคนนั้นเองนะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้พอเรามาขยายไพ่นะคะ อ่ะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ฉลาดนะคะเป็นคนที่ฉลาด ในการพูดคุยในการเจรจานะติดต่อสื่อสารเขาอยากจะคุยกับคุณตอนไหนเขาจะเขาจะบอกเองเขาเขาสมมุติว่าเขาอยากจะคุยเขาต้องการคุยคุณเขาก็จะทักมาและคุยกับคุณนะคะบางคนอาจจะหมายถึงว่าถ้าเขา จะสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณนะคะก็เขาจะบอกเอง นะมันเป็นมันเป็นสิ่งนั้นนะเป็นแค่สิ่งนั้นแหละ ก็อยู่แบบเนี้ยนะอยู่แบบนี้นะคือมันเป็นลักษณะที่เหมือนว่า ในความสัมพันธ์เนี่ย ตัวคุณอะต้องการความเป็นที่หนึ่งนะ เพราะว่าไพ่ Six of Wands เนี่ยนะเป็นพลังงานของ ฉันฉันเป็นฉันดี ฉันเป็นที่หนึ่ง ฉันอยากได้ความภาคภูมิใจ ฉันฉันอยากเห็น ฉันอยากให้เขาเห็นฉันเป็นคนสำคัญที่หนึ่งอะนะคะ ทีนี้สถานการณ์ของไพ่เนี่ยมันคงบอกว่าคุณอะไม่สามารถไม่ไม่สามารถมีอำนาจคุมเกมในความสัมพันธ์นะหมอเห็นสิ่งนั้น นะ คนนี้ ไม่ได้ทำ คุณไม่สามารถควบคุมความสัมพันธ์นี้ว่าคุณอยากจะไปหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณทำไม่ได้นะคุณแค่อยู่ตรงเนี้ยรอตรงเนี้ยแหละนะว่าเขาจะติดต่อมาเขาจะติดต่อมาเอง หรือเขาจะมาหาคุณเขาก็จะมาเองนะหมอเห็นถึงลักษณะนั้น บางคนก็คือคุณเจอหรือคุณไปสนใจใครบางคนที่ รูปร่างหน้าตาดีมากนะคะเขาก็รู้แหละว่าเขาเป็นคนที่รู้สึกพราวเสน่ห์เขามีอำนาจนะคะอาจจะหน้าตาดีหรืออาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะว่ามีอำนาจที่จะนะ เราอาจจะเป็นลูกน้องใต้ under เขาหรืออะไรสิ่งนี้นะแต่คนคนนี้นะมาปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยโดยที่อาจจะไม่ได้บอกคนอื่นนะคะแบบเจ้านายกับลูกน้องอะไรสิ่งนี้นะคืออาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาเราและมีอำนาจเหนือเราที่เขาจะพูดหรือบอกเราต้องทำตามสิ่งนั้น อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ไอ้ตัวตนของคุณเนี่ยที่ย้อนไปนะบางคนที่เราต้องทำสิ่งเนี่ยเพราะความอยู่รอดในหน่วยงานเราต้องทำนะเป็นความจำใจเป็นความจำเป็นเราต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะเราต้องการคนนี้ support นะแบบ supporter ช่วยเหลือนะคะอันนี้หมอเข้าใจนะบางคนผู้หญิงเราอาจจะต้องเป็นสิ่งนั้นเพราะว่า เราต้องการประสบความสำเร็จทางตำแหน่งหน้าที่การงานหรือมี back ที่ดีอะไรสิ่งนี้นะคะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้เป็นคือบางคนไม่ได้เป็นนะคะคือเรารอความสัมพันธ์เนี้ยมานานแล้วเพื่อให้เขาอะขยับความสัมพันธ์นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรก็แล้วแต่นะในความสัมพันธ์ที่จะ success ในอนาคตต่อไปนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะคะคนคนนี้นะคะยังคงนะเพิกเฉยนะเพิกเฉยที่แบบว่าไม่แสดงออกความรู้สึกนะบางคนเนี่ยถ้ามีปัญหาหรืออะไรนะถ้าเราจะถามหรือรู้สึกการพูดคุยคำพูดของเราเนี่ยเกิดแรงกดดัน นะเกิดแรงกดดันว่า เอ่อ คุณจะจริงจังชัดเจนกับฉันไหมตั้งแต่คุยกันมาอะไรสิ่งนี้นะถ้าเกิดแรงกดดันตรงนี้นะคนคนนี้นะจะทำตัวหายไปนะไม่ตอบหายเข้ากีบเมฆไปนะเงียบ นะไปทำอะไรอื่นอย่างอย่างอื่นบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็คนคนนี้นะถ้าเราใช้แรงกดดันนะว่าถ้าเกิดว่าเธอไม่เลือกฉันหรือไม่ทำทำอะไรที่ฉันไม่ชอบใจหรืออะไรสิ่งนี้นะคนนี้ก็คือจะไม่พูดนะนิ่งแล้วก็เงียบแล้วก็หายไปนะคะส่วนถ้าเขาสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งเหมือนเขาไม่ให้คำตอบอะแบบไม่แสดงออกความรู้สึกนะคะว่าจะหัวหรือก้อยว่าเราจะมีในอนาคตหรือเปล่าคือถ้าคุณเรียกร้องคำตอบว่า เราจะได้เป็นแฟนกันไหมเราจะได้อะไรไหมถ้าคุณกล้าพูดนะคนนี้เลิกกับคุณ นะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะอาจจะไม่จริงก็ได้นะคะเพราะว่าอันเนี้ยหมอดูภาพรวมนะนะคะลองดูลองพิจารณาดูว่าไม่รู้คุณเจอสถานการณ์อะไรนะเพราะไพ่มันบ่งบอกถึงว่า คนนี้จะไม่สามารถบอกความรู้สึกหรือมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณได้นะคะเพราะว่า เหมือนว่าอดทนอดทนรออะนะเราอะอดทนรอเพื่อ ที่จะไม่แสดงออกความรู้สึกว่า เออเราทนได้เราทนได้มาตลอดนะเราทนได้มาตลอดไม่ว่าจะรอเขามาหารอเขาคุยรอเขาโทรรอเขาแชทคือเราจะ ไม่พยายามทะเลาะไม่พยายามทะเลาะกับเขานะคะ แต่ถ้าเราจะใช้แรงกดดันในความสัมพันธ์คนนี้ก็จะหายหรือตัดเราไปนะหรือหายจากเราไปเช่นไม่โทรหานะหรือไม่สบายใจและทำให้เขาอึดอัดทำให้เขาแบบ เหมือนเป็นแรงกดดันอ่ะคุณทำได้อย่างเดียวก็คือ ถ้าเขามาหรือคุยคุณต้องให้ความสุขเท่านั้นนะคะอย่างนี้ แต่แม้กระทั่งตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกโอเคนะคะในความสัมพันธ์เนี้ยหมอรู้สึกสิ่งนั้นอ่ะ เพราะสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณรอคนนี้นานมากแล้วอ่ะนานมากนะคะรอนานมากอ่ะจริงนะ นะคะ King of Wands เนี่ยเป็นลักษณะการรอความสัมพันธ์ที่นานมากๆถ้าสมมติคนนี้เคยหายไปจากคุณหรือว่าในการเดินทางจะไปมาหาสู่เนี่ยนะ สมมติปีหนึ่งเขามาเจอคุณแค่อาทิตย์เดียวอะไรสิ่งเนี้ย นะหมอเห็นถึงความสัมพันธ์แบบเนี้ยนะหรือว่าคุยกับคุณนะพอมันจะ ขยับสเต็ปนะหรือว่าจะคุยกันนานหรือจะเกิดความผูกพันเนี่ยก็จะหยุดคุยไป นะหายไปไปทำอะไรตามสิ่งที่ต้องการของเขาอะนะคุณก็ต้องโฟกัส งานของคุณใช่ไหมคะเพื่อให้ไม่รู้สึกว่าเฝ้ารอเยอะจนเกินไปไม่ให้ติดกับเขาเรียกว่าติดกับดักกับกับใจกับอารมณ์ของเราที่มันรู้สึกว่า แนวโน้มอนาคตกูสงสัยแม่งไม่ได้แต่งงานกับคนนี้แน่เลยหรือไม่ได้เป็นแฟนแน่เลยหรือบางคนนะคะคุณรู้คุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย เราเจอคนของคนอื่นแต่เราแม่งทำใจไม่ได้เรายังติดติดอยู่กับเนี้ยติดอยู่กับคนเนี้ยคือเราหลงไหลหลงเสน่ห์เขาเหมือนว่า ผู้ชายคนนี้แบบเรารักมากเราหลงเสน่ห์เขามากเขาเป็นคนหน้าตาดีแต่ทีนี้พอดีเขาหันมามองเราหรือสนใจเราอะ เราอะจะอยู่ในตำแหน่งไหนอะไรในชีวิตเขาเราก็ยอมหมดอะอันนี้อาจจะมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะพี่จิกนะคะ เพราะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะคุณได้ห้าถ้วย นะห้าถ้วยรู้อยู่แล้วความรักไม่สมหวังนะคะผู้หญิงคนในภาพชุดวิวาเป็นสีดำนะคะเธอถือดอกกุหลาบเนี่ยนะคะชุดวิวามันต้องเป็นสีขาวใช่ไหมคะแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยในครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณยังไม่ได้สมหวังในใจนะคะหมอบอกเลย แต่ถ้าตอนนี้คุณจะบอกว่าเออหมอแจนเราอะ ไม่มีใครที่คุยด้วยคุยด้วยสักคนเลยนะคะนะแน่นอนแหละตัวคุณนะนะพยายาม พยายามเรียกความมั่นใจนะคะ ความมั่นใจที่จากคนนี้หายไปหรือห่างไปหรือเราตัดสินใจว่าเราไม่เอาแล้วนะคะ คือแน่นอนแหละเราไม่จำเป็นจะต้องให้อำนาจกับผู้ชายนะคะ ว่าเขาจะเลือกเราไหมเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะเราเป็นผู้หญิงเราจะเลือกพ่อพันธุ์เองนะคะ โดยที่คุณนะนะจะเรียกร้องอ่า เขาเรียกว่า ทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือให้ตัวเองดูดีโดดเด่นนะคะเพื่อเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเรียกเรียกความมั่นใจกลับมานะคะเหมือนว่าตอนที่เราโสดอ่ะเออเราก็มั่นใจตัวเองนะว่าเออเราก็มันก็หนึ่งในตองอูชีเดียวแหละนะคะก็เป็น ผู้หญิงชั้นเลิศแหละนะที่ผู้ชาย คนไหนๆเห็นฉันก็สนใจฉันนะคะคุณก็เลยมุ่งมั่นไปโฟกัสที่จะทำให้ตัวเองนะประสบความสำเร็จดูดีโดดเด่นในด้านศักยภาพในด้านอะไรก็แล้วแต่ที่ใครที่มองเข้ามาเจอคุณเนี่ยคนอื่นๆนะก็ต้องแบบเออว้าวอะไรสิ่งนี้นะคะ เพื่อ เพื่อทำไมคะเพื่อไอ้สิ่งที่คุณรู้สึกเหมือนว่าในอดีตที่คนนี้หายหรือห่างหรือจากคุณไปเนี่ยนะคุณรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอะด้อยค่าหรือไร้ค่าคือคุณถามหาคุณค่าในตัวเองจากคนคนนั้นน่ะที่เคยหายไปหรือให้คุณรอแล้วในท้ายที่สุดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโคตรเสียเวลาหรือคนนั้นน่ะมีคนของเขาอยู่แล้วฉันน่ะไม่ได้เป็นตัวจริงแล้วฉันก็ไม่น่าจะได้เป็นแฟนเขาหรือเขาก็ไม่น่าจะเลิกกับเมียเขามาเอาฉันนะคะมันถึงได้ขึ้นห้าถ้วย นะทีนี้ใครบางคนถ้าคุณยังติดอยู่ในอารมณ์นี้นะคะบางครั้งสถานการณ์ที่ขยายเนี่ยนะเหมือนว่า คุณน่ะนะโดน ความรู้สึกอ่อนไหวของตัวเองนะคะความอ่อนไหวของตัวของคุณเองเนี่ย มันมันกดนะคะมันกดอะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกดดันอ่ะกดดันตัวเองนะความอ่อนไหวของเราบางครั้งที่เราไปใกล้ชิดใครบางคนที่เรารู้แล้วว่าคนนี้มีคนของเขาแล้วแต่เมื่อก่อนเราเคยชอบเขาหรือเราเคยรักเขาแล้วพอดีเขาหันมาสนใจเราเนี่ย เราอะไปหวั่นไหวหรือไปหลงเสน่ห์หรือบางคนถ้าอยู่ในใต้อำนาจเช่นผู้ชายมีอำนาจสูงกว่าเราในตำแหน่งหน้าที่การงานและเขาอะนะก็ใช้สิ่งนี้นะคะเห็นว่าเราสนใจหรือชอบเพื่อเพื่อยก วุฒิวุฒิฐานะนะวิทยาฐานะทางการการงานเพื่อให้เขาสนับสนุนคุณบางคนผู้ชายคนนั้นก็อาจจะใช้ เล่ห์กลอะไรสิ่งนี้กับคุณได้นะพึงระวังนะมันก็มีมันก็มีหลายส่วนแหละในในภาคส่วนของบริษัทที่บางครั้งผู้ชายเจ้านายที่เป็นแบบนี้แล้วก็ เอาสิ่งนี้นะมาเพื่อ เขาเรียกอะไรอะกดกดผู้หญิงคนหนึ่งไว้นะรู้สึกว่าเออเราก็เหมือนชอบหรือเหมือนมีใจเขาก็ใช้สิ่งนี้มาเล่นกับความรู้สึกเรามาเอาเราไปอยู่ในตำแหน่งรองอะไรนึกออกไหมคะเนี่ยนะแล้วก็สัญญาว่าจะให้ตำแหน่งงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณและเขาดีลกันคุณต้องดูนะคะว่าสิ่งนี้มันใช่หรือเปล่า นะคะพึงพิจารณา สมมติอย่างเช่น คุณทำงานราชการตรงนี้ปุ๊บหมอก็ไม่อยากจะพูดยกตัวอย่างแบบนั้นนะแต่ในทุกที่นะคะมันมีความลับที่ซ่อนไว้ในทุกหน่วยงานในทุกในทุกที่นะคะไม่ว่าคุณไปอยู่ในสถานที่ใด คุณจะพึงพิจารณาว่าเออจริงหรือเปล่านะคะแม้กระทั่งนะคะในอารามนะคะความลับในอารามนะคะความลับในหน่วยงาน ความลับในหน่วยราชการนะคะเราไม่รู้ว่าคุณเจออะไรอยู่นะคะเพราะแนวโน้มอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนว่า บางคนนะ คนเนี้ยคุณพยายามที่แบบ รู้แล้วว่ามันไม่มีความหวังเราอยากจะหลุดออกจากสถานการณ์จากตรงเนี้ยเหมือนว่าเออไม่เฝ้ารอแต่ก็ยังเฝ้ารอนะเพราะในอารมณ์ความรู้สึกของคุณน่ะเหมือนคุณน่ะ จะบอกว่ามันเหมือนมันเหมือนความขัดแย้งว่าเออรู้และเหตุผลและเป็นไปไม่ได้ เรากับเขาอะนะคะถ้ามองความเป็นจริงเออเป็นไปไม่ได้แต่อารมณ์ความรู้สึกที่อ่อนไหวที่หวั่นไหวที่เราชอบที่เรารักถูกไหมคะมันไม่สามารถอะมันแย้งกันไงมันแย้งอะเห็นไหมคะสมมติว่าเราชอบคนนี้สิ่งนี้นะรูปร่างหน้าตาแต่เรารู้แหละเป็นคนของคนอื่นเรารู้ว่ามันไม่ดีมันผิดเราไม่ควรไปเอาอะไรสิ่งนี้นะ แต่ทีนี้อารมณ์ความรู้สึกอะนะมันขัดแย้ง เหตุผลกับอารมณ์ความรู้สึกมันขัดแย้งกันคุณกำลังเป็นสิ่งนี้นะมันก็เลยทำให้คุณยิ่งทุกข์แล้วก็เสียใจ นะคะว่าเอ้ยทำไมตัวฉันน่ะไม่ได้รับเลือกหรือฉันต้องเจอเหตุการณ์ไอ้บ้าแบบเนี้ย สักทีอะไรสิ่งเนี้ย นะบางทีมันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกที่เราอะเหมือนเฝ้ารอแต่เราอยากจะหลุดออกจากสถานการณ์ นึกออกใช่ไหมคะพิจิกเนี่ยนะสถานการณ์อารมณ์ในความรู้สึกของคุณมันเป็นสิ่งนี้ คือเรารู้แหละด้วยเหตุผลนะคะว่า เหมือนว่าในสามัญสำนึกที่ดีของคนอ่ะมันก็รู้อยู่แล้วแหละมันเป็นเหตุผลถูกไหมคะแต่ทีนี้ เวลาเรามีความรักอ่ะมันใช้อารมณ์กับความรู้สึกถูกหรือเปล่าคะไม่ไม่มีเหตุผลหรอกเราจะรักใครสักคนหนึ่งอ่ะไม่มีเหตุผลเลยอยู่ดีๆความรักนะเราไม่ต้องการนะเราอยากจะโฟกัสงานแม่งอยู่ดีๆแม่งก็เข้ามาอ้าวใจเราสะออนไปซะแล้วนะคะทีนี้มันก็เลยเกิดความขัดแย้งนะขัดแย้ง ในความรู้สึกนะเหตุผลความเป็นจริงกับอารมณ์คุณอ่ะมันขัดแย้งมันโต้แย้งกันนะ เอาละค่ะนะน่าจะประมาณนี้นะคุณกำลังเจอสถานการณ์คล้ายๆสิ่งนี้หรือเปล่านะในช่วยบอกหมอแจนหน่อยนะว่าคุณอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรนะบางคนคือคนนี้หายไปนานแล้วเราก็เหมือนแบบ เออจะมีหวังไหมที่เขาจะแบบจะได้ทักกลับมาอะไรสิ่งนี้นะคะแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยเหมือนเกิดการรอคอยแต่รอคนคนนี้นานมากและรู้จักนานมากแล้วนะเราก็เลยแบบขัดแย้งขัดแย้งในความรู้สึกตัวเองเอามาคิดอีกอะนะคะแล้วเราก็หวั่นไหวอ่อนไหวไปแล้วเราก็คิดว่า อืม กูเอ้ย สงสัยเกิดมาไม่ได้ไม่ได้จะมีแฟนหรือสมหวังเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนความตัดพ้อเออตัดพ้อในอารมณ์ของตัวเองที่มันหม่นนะคะ พยายามเนี่ยเห็นไหมคะตัวตนของคุณจริงๆอ่ะก็ถึงจะพยายามทำสิ่งอื่นเพื่อทดแทนกับสิ่งเนี้ยให้เราอ่ะประสบความสำเร็จทางการงานหรือหรือโดดเด่นหรือพัฒนาบุคลิกภาพของเราอ่ะให้ดูสวยให้ดูอะไรก็แล้วแต่ที่แบบคนอื่นก็แม่งว้าวเลยอ่ะแต่ทำไมเวลาอยู่ในความสัมพันธ์กูแม่งไม่โดนเลือกอ่ะเขาไม่เข้าใจอะไรสิ่งเนี้ยนะ <laughs> คุณอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะมันไม่จำเป็นนะคะว่าเราอ่ะไม่สวยไม่เกี่ยวนะคะมันไม่จำเป็นว่าเราไม่รวยหรือเราไม่เก่งมันไม่ได้เกี่ยวนะคะมันเกี่ยวแค่ว่า นะคะเออพื้นดวงเดิมของเราเป็นยังไงเดี๋ยวเราอ่ะก็ไปเจอใครบางคนที่มันเห็นไหมคะมันเป็นโชคชะตานะคะแต่ถ้าใครคิดว่าเรา จะควบคุมนะโชคชะตานะคะความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะเราสามารถเอาชนะได้เราสามารถควบคุมได้นะคะถ้าเรารู้เราก็จะไม่ทำไมคะไปเซนซิทีฟอ่อนไหวนะเราจะต้องมีขอบเขตในการรอใครบางคนและเราจะต้องมีขอบเขตของความรู้สึกเราจะไม่ไปใกล้ชิดกับใครบางคนที่มันเป็นคนของคนอื่นนะคะไม่ให้อารมณ์นำพาไปทำให้เรารู้สึกจะต้องมาเสียใจภายหลังนั่นเองนะคะก็คือใช้เหตุและผลในความรักความสัมพันธ์ที่เราจะปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะพิจิกเนาะหมอแจนเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ